สวัสดีจ้าทุกคน คลิปนี้นะคะ <laughs> เอาน้องพร้อมแอดมิดที่โรงพยาบาลมาฝากกันค่ะทุกคน เพราะว่านางเข้าแอดมิดเมื่อตอน เอ่อ บ่ายโมงนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงได้มานอนที่โรงพยาบาล เพราะว่านางลากยาวมาประมาณสองสัปดาห์แล้วตั้งแต่กลับมาจากตราด ตั้งแต่กลับมาจากตราดทุกคน แล้วก็ตอนที่อยู่ตราดก็คือถ้าคนที่ติดตามแนนจะรู้ว่าน้องพร้อมก็อ่าอ่าเป็นไข้ทั้งวันทั้งคืนเนาะอยู่ที่นู่นนะคะ แล้วพอกลับมาก็เป็นไข้อีกวันหนึ่งก็เท่ากับสองคืน แล้วพอกลับมาอ่าก็อ่านางนางไม่หายสักทีไข้ลงละแต่แต่ก็ยังอ่าไอยังไม่หายก็เลยรีบพาไปหาหมอที่ธารเวชก็ไม่หายค่ะสักทีก็เป็นนานมาก แล้วก็ เอ๊ะทำไมไม่หายก็เลยพาไปหาหมอที่โรงพยาบาลใหญ่เป็นโรงพยาบาลเอ่อประจำจังหวัด อ้าวก็ไม่หาย คราวนี้ก็เลย อ๋อโอเค คราวนี้ก็เลยพามาหาที่เกษมราษฎร์อีก ก็ไข้ขึ้นอีกสองวัน ทั้งวันทั้งคืนอีกอยู่ทุกคน เดี๋ยวจะให้ระหว่างที่เอ่อแนนเล่านี้จะเดี๋ยวจะแพนกล้องไปหาให้น้องพร้อมให้ดูนะคะ อืม นี่นะคะ ไปหาที่เกษมราษฎร์นี้นางปวดท้อง นางทั้งท้องเสีย คือนอนถ่ายโดยที่ไม่รู้เรื่องทั้งทั้งที่หลับอยู่ถ่าย โดยทั้งทั้งที่หลับอยู่ทุกคน อันนี้แอบคุณหมอถ่ายด้วยนะคะ แล้วก็กินข้าวไม่ได้ กินน้ำกินยาได้ แต่กินข้าวไม่ค่อยได้ ส่วนใหญ่จะกินแต่น้ำได้อย่างเดียว แต่คุณหมอบอกว่าขาดน้ำมารอบนี้คุณหมอบอกว่าขาดน้ำแล้วคราวนี้แบบว่าขอไม่นอนโรงพยาบาลได้ไหมอะไรเงี้ย คุณหมอก็บอกว่าไม่ได้เพราะว่าเป็นหลายอย่างแล้วน้องคือแบบว่าไม่ฉี่ ไม่ฉี่นานเกินหกชั่วโมงด้วย ก็เลยปากน้องก็แห้งนะคะทุกคน แล้วก็คือถ่าย คือวันหนึ่งอ่ะหกเจ็ดรอบ แล้วก็อ้วกด้วย อ้วกตีสี่เที่ยงคืนอะไรเงี้ยทุกคน แล้วก็ระหว่างตอนกลางวันอ่ะไปหาหมอที่เกษมราษฎร์ก็อ้วก ฉีดยาฆ่าเชื้อแล้วก็อ้วกอะไรเงี้ยทุกคน มันเป็นอะไรที่เออหลายอย่างมากทั้งแล้วนี่ก็ไอเสลดก็เยอะ เจ็บคอปวดท้องไปหาหมอที่เอ่อเกษมราษฎร์หมอบอกว่า อ่า เชื้อลงกระเพาะ เชื้อลง ลงลำไส้ลงกระเพาะอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะน้องขากเสลดไม่เป็นหรือเปล่าอะไรเงี้ยอาจจะเป็น อ่าเป็นเกี่ยวกับน้ำมูกเกี่ยวอะไรเงี้ยมันมันทางเดียวกันอ่ะเขาบอกทางเดียวกันมันก็เลยทำให้แบบว่าลงกระเพาะไปบ้าง นะคะ ตอนนี้ก็ จองห้องพิเศษแล้วแต่ยังไม่ได้ คุณหมอแบบว่ารอดูอาการก่อน ถ้าอาการไม่น่าเป็นห่วงมากก็จะให้ไปนอนห้องพิเศษ นะคะ สรุปว่าที่สรุปคร่าวๆได้ก็ เชื้อลงกระเพาะแล้วก็ จึงทำให้แบบว่าท้องเสีย แล้วก็ทั้งอ้วกทั้งถ่าย นะคะ ถ่ายเหลว แล้วก็ขาดน้ำ ปวดท้อง ปวดท้องนะคะ นี่นะคะ พอนาง นี่ก็เอาข้าวเทียวป้อนตลอดเพราะว่านางไม่ค่อยกินข้าวมา นี่แหละช่วงสองสัปดาห์นี้แหละไม่ได้กินข้าวมาแล้วน้ำหนักก็ลดลงเยอะ นะคะ เพลีย เวลานอนเล่น อันนี้ของเล่นอะไรเงี้ยก็ นอนเล่นเอาไม่นั่งเล่น เดี๋ยวก็เที่ยวมานอนบ่อยๆอะไรเงี้ย อืม มามีวันนี้ก็หน้าตาสดชื่นมาหน่อยให้น้ำเกลือ แล้วก็นั่งนั่งได้นานหน่อย แต่คุณหมอที่วัดความดันเขาบอกว่าตาโหลมากอะไรเงี้ย อืม นี่จับไปดูกระดูกสันหลังนี่คือแบบโผล่เลยนะทุกคนคือผอมมาก อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อทุกคนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้แน่หน่อยเด้อคุณหมอเขามาหมอใหญ่มาตรวจละนะคะ สวัสดีค่ะ